สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีเมษค่ะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคมนะคะ ตัวไอรินเองก็ต้องขออนุญาตชาวราศีเมษทุกท่าน ขออนุญาตตัวท่านจิตใต้สำนึกของท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชาเทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านนะคะ รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ ขอให้ดวงเปิดขอให้เห็นอนาคต เพื่อที่คุณจะสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้ค่ะ การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมนะไอรินไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นบางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ บางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าชอบใช่เกิดขึ้นกับคุณนะ คุณก็รับเอาไปนะคะ ถือว่าเป็นคำแนะนำในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ ก็ถือว่าเป็นการรับฟังคำพยากรณ์จากเพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับคุณค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าในช่วงเดือนตุลาคมนะจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีเมษบ้างนะคะ ขอดูตัวตนของคุณณช่วงเวลานี้ค่ะ การงานของคุณเป็นอย่างไรคะ การเงินค่ะ ตัวตนชาวราศีเมษค่ะ การงานค่ะ และการเงินค่ะ มองว่าณช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ชาวราศีเมษเนี่ย กำลังเหมือน มีความตั้งใจนะคะที่จะ make money นะคะในการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวในการที่จะทำงานเนาะแล้วก็ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่จะมีคนคอย support คุณอยู่ห่างๆนะคะเหมือนเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณขอความช่วยเหลือ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ ต้องการความช่วยเหลือนะคะ จะมีกลุ่มคนบางคนนะคะที่เขาพร้อมจะ support ช่วยเหลือคุณอันนี้เป็นมุมดีๆเนาะในเรื่องของงานการงานนะคะ มีไพ่เก้าไม้เท้ากับสุนัขจิ้งจอกนะคะ มองว่าชาวราศีเมษเองเนี่ยอาจจะเจอใครที่มาพูดแล้วหวังผลประโยชน์แล้วชาวราศีเมษแบบ จับได้หรือรู้ทันนะคะก็เลยรู้สึกว่าการงานช่วงนี้บางครั้งมันน่าเบื่อเหลือเกินมันแบบ น่าจะเจอลูกค้าเจอหัวหน้างานหรือเจอกลุ่มคนเจอบริษัทที่น่ารักน่ารักกับคุณมากกว่านี้หน่อยนะคะเหมือนเขาแบบมาหลอกใช้คุณมาหลอกผู้ดีกับคุณนะคะเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างเนาะต่อไปในเรื่องของการเงินค่ะมีไพ่หนึ่งดาบนะกับไพ่หนูน้อยอิมมาลีนะคะ บอกว่าการเงินในช่วงเวลานี้ทรงตัวดีนะคะชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะใช้จ่ายเงินไปกับการเรียนรู้พัฒนาตัวเองต่างๆนะคะ ต่อไปความรักค่ะความรักเราจะแยกกันเป็น คนโสดนะคะ คนโสดมีคนคุยมีคนเข้ามาไหมคะณช่วงเวลานี้ มองว่านะช่วงเวลานี้ยังบึ้งบึ้งตึงๆอยู่นะคะ <laughs> The Emperor ถ้ามีเข้ามาก็เหมือนแบบคนที่ยังไม่ได้จริงจังเท่าไหร่ ต่างคนต่างดูใจกันไปเรื่อยๆ เหมือนต่างเป็นตัวเลือกของกันและกันเท่านั้นเองนะคะ ไพ่ช่วงเวลานี้บอกว่า อดทนรอไปก่อนนะ ช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณจะต้องเปิดใจในเรื่องของความรักนะคะ ต่อไปคนมีคู่นะคะมีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนก่อนนะ แล้วก็ค่อยไปดูคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ก็เลื่อนไปดูช่วงท้ายๆนะคะ จะประมาณนาทีที่ 10 นิดๆนะคะ มาดูกันค่ะว่าคนที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูพลังงานภาพรวมความรักของคุณทั้งคู่ค่ะ ตัวของชาวราศีเมษเป็นอย่างไรณช่วงเวลานี้คะ คุณคิดอะไรอยู่ ลึกๆจิตใต้สำนึกของคุณเป็นอย่างไร คู่ของชาวราศีเมษค่ะ มองว่าคุณเป็นอย่างไรณช่วงเวลานี้ และคุณจะทำอะไรต่อไปคะ ขอดูพลังงานในฝั่งคนรักของคุณกันบ้างนะคะ คู่ของคุณเป็นอย่างไรณช่วงเวลานี้ เขาคิดอะไรอยู่ ลึกๆจิตใต้สำนึกเขาเป็นอย่างไร คุณมองว่าคู่ของคุณเป็นอย่างไร และคู่ของคุณจะทำอะไรต่อไป ต้องบอกว่าเหมือนต้นร้ายปลายดีนะคะสำหรับชาวราศีเมษที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนนะทำไมถึงบอกว่าต้นร้ายปลายดี เริ่มต้นมาจากการที่แบบว่า คุณทั้งสองคนมีการ ฟาดงวงฟาดงาใส่กันทะเลาะกันนะคะ ไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่นะ คุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนชิลๆกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เหมือนแบบเบื่อแล้วกับการทะเลาะกันเหนื่อยแล้วกับการทะเลาะกันไม่อยากทะเลาะกันแล้วอะ แต่ถามว่าความคิดของคุณน่ะนะคะ คุณพยายามไม่ทะเลาะแต่ความคิดของคุณมันหยุดไม่ได้ค่ะ มันยังมีมุมที่แบบ ฉันไม่อยากจะยอมเลยอะ นะคะ ความรักในครั้งนี้คุณรักไหมรู้สึกดึงไหมรักรู้สึกดีนะคะ ยังมีความแฮปปี้อยู่ แต่เพียงแค่ช่วงนี้มันดูตึงมันดูเครียดกันทั้งคู่นะคะ ฝั่งเขานี่หนักใหญ่เลยค่ะ ไพ่คือเดทนะคะ ในเรื่องของการที่เขาอยากจบปัญหาอยากทิ้งปัญหาทุกอย่างเขาเบื่อเขาเหนื่อยแล้ว เขาไม่รู้ว่าเขาจะแก้ปัญหาอย่างไรแล้วค่ะ ความคิดของเขามันเหมือนมืดแปดด้าน เขานึกไม่ออกว่ามันมีวิธีการไหนที่ต้องแก้นอกจากการจบปัญหานะคะ เพราะเขารู้สึกว่าเขา รอคอยคุณมานานแล้วนะ คุณปล่อยให้เขาแบบ โดดเดี่ยวอ้างว้างนะคะ ช่วงเวลานี้เดือนตุลานะ คู่ของชาวราศีเมษไม่อยากยอมคุณแล้วนะคะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณเหมือนแบบทำกับเขามากจนเกินไปอ่ะ เขาอยากจบความสัมพันธ์แล้ว โอ้โห ดูคุณมองเขาสิ 5ไม้เท้า ไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นตำแหน่งความคิดของคุณแล้วก็สิ่งที่คุณมองเขา คุณไม่ยอมเขา แล้วคุณก็มองว่าเขาไม่ยอมคุณด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะ ชาวราศีเมษคือ แรงจริงๆนะคะ ใน <laughs> เรื่องของการพูดคุยกันแบบ คุยน่าจะคุยดีกันไม่เกิน3คำนะคะ แล้วก็กลับมาทะเลาะกัน ขอดูสิ่งที่ชาวราศีเมษจะทำต่อไปค่ะ King of Cup คืออะไรคะ แล้วคู่ของคุณจะทำอะไรต่อไป มองว่าต้นร้ายปลายดีจริงๆนะสำหรับความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวราศีเมษจะยังให้ความรักที่ดีกับคนรักของตัวเองอยู่นะ แม้ว่าจะเหมือนแบบประชดประชันจะเหมือนทะเลาะกันนะ แต่ในอนาคตนะคะ จะมอบความรู้สึกดีๆให้กับคนรัก แม้ว่าในใจลึกๆจะรู้สึกว่ามันเป็นเวรกรรมอะไรของฉันที่ฉันจะต้องมารับ สถานการณ์แบบนี้นะคะ แต่คุณแบบอาจจะเข้าใจเขามากขึ้นนะว่าเขาอะ ผิดหวังเสียใจจากการที่เขารู้สึกว่าเขารอคอยคุณมานาน คุณทอดทิ้งเขาเมินเฉยต่อเขา เหมือนคุณจะอยากรับผิดชอบนะคะ ในสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเองเนาะ แล้วคู่ของคุณจะทำอะไรต่อไปคะ คู่ของคุณเขาพร้อมให้อภัยพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะ แม้ว่าความสัมพันธ์เนี่ย จะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ก็ไม่ถึงขนาดกลับไปสวีทหวานแหววกันเหมือนเดิมนะคะ จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ถึงบอกว่าต้นร้ายปลายดีนั่นเอง โอเค ขอไพ่หนึ่งใบนะคะ ไพ่เทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของชาวราศีเมษช่วยบอกช่วยแนะนำหน่อยค่ะ ว่าควรทำอย่างไรกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ Surrender ค่ะ ไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยมองความสวยงามที่อยู่รอบตัวของคุณนะคะ ซาบซึ้งชื่นชมกับสิ่งที่อยู่Splendor นะคะ <laughs> ที่อยู่รอบตัวคุณนั่นเองเนาะ บางครั้งมันมีสิ่งสวยงามรอบตัวคุณ แต่คุณรีบเร่งกับการใช้ชีวิตคุณรุดมัวแต่โฟกัสกับงาน โฟกัสกับเงินจนลืมมองว่าอะไรบ้างที่เขาทำให้คุณแม้จะเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เขา น้อยใจเสียใจนะคะ ถ้าคุณกลับไปใส่ใจตรงนั้น พลังงานความรักของคุณทั้งคู่อาจจะดีขึ้นเยอะเลยนะคะ และนี่คือพลังงานภาพรวมความรักนะคะ ของชาวราศีเมษสำหรับคนที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนหรือว่าซับซ้อนนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะคะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันด้วยนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังกับความรักค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์แอดมาได้ที่คุณน้ำผึ้งนะคะ สวัสดีค่ะ เราจะไปต่อกันที่ คนมีคู่ชัดเจนอยู่แล้วชาวราศีเมษนะคะ ขอดูพลังงานภาพรวมความรักของคุณทั้งคู่หน่อยค่ะ ชาวราศีเมษเป็นอย่างไรณช่วงเวลานี้คะ คุณคิดอะไรอยู่ ลึกๆจิตใต้สำนึกของชาวราศีเมษเป็นอย่างไร เขามองว่าชาวราศีเมษเป็นคนอย่างไรนะช่วงเวลานี้ และชาวราศีเมษจะทำอะไรต่อไปค่ะ ขอดูพลังงานในฝั่งคู่ของคุณกันบ้างนะคะ คู่ของคุณเป็นอย่างไรนะช่วงเวลานี้ เขาคิดอะไรอยู่คะ ลึกๆคู่ของชาวราศีเมษเป็นอย่างไร คุณมองว่าเขาเป็นอย่างไร และคู่ของคุณจะทำอะไรต่อไป และนี่ก็เป็นต้นร้ายปลายดีเช่นเดียวกันนะคะ พลังงานภาพรวมความรักของคุณทั้งคู่นะ 5 ถ้วยค่ะ 5 ถ้วยคือการหมดหวัง การผิดหวังนะคะ ต่างฝ่ายต่าง ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งผิดหวังเนาะ อาจจะคาดหวังซึ่งกันและกันเยอะเกินไปหรือเปล่าคะ ในฝั่งของคุณนะ ตอนนี้คุณนอนไม่หลับ คุณเครียด คุณกังวลใจแล้วค่ะ คุณพยายามให้เหตุผล พยายามชั่งน้ำหนัก พยายามสังเกตคนรักของคุณว่าเขาเนี่ย เป็นอย่างไรในแต่ละวัน เขาดีขึ้นไหม เขาพยายามทำอะไรเพื่อคุณไหมนะคะ ให้คุณสบายใจบ้างหรือเปล่า ตอนนี้ไอรินมีความรู้สึกว่าอีโก้คุณค้ำคอมากนะคะ คุณรู้สึกแบบ ไม่อยากพูดไม่อยากจาแล้วเบื่อเหนื่อย ขออยู่เฉยๆ ขออยู่นิ่งๆ ขอตัดสินคนเลยแล้วกัน ว่าคนรักของคุณเขาจะเป็นไปในทิศทางไหน ต้องบอกว่าคนรักของคุณณตอนนี้นะ ใจลึกๆของเขาจิตใต้สำนึกลึกๆของเขาเป็น5ถ้วย เห็นอะไรไหมคะ 5ถ้วยอยู่ในตำแหน่งพลังงานภาพรวมความรักของคุณทั้งคู่ แล้วก็อยู่ในจิตใต้สำนึกลึกๆของเขาด้วยนะ นั่นหมายความว่าตัวเขาเองเนี่ย เขาก็คาดหวังกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เยอะเหมือนกันค่ะ พอคาดหวังเยอะก็ทำให้เขาผิดหวังเสียใจเยอะ ตัวตนของเขาตอนนี้เขารอจังหวะเวลาที่จะมาพูดคุยกับชาวราศีเมษนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณส่งสัญญาณหรือคุณพยายามที่จะแบบ เหมือนคุยกับเขาหน่อย เขาจะพูดเลยค่ะ แต่ตอนนี้เขาไม่กล้าพูด เพราะว่า เขาไม่รู้ว่าเขาควรพูดดีไหม เขาควรทำยังไงกับคุณ เขาพูดไปแล้วคุณจะพอใจหรือเปล่า คุณจะรู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดีกับเขาหรือเปล่านะคะ ตัวเขาเองเนี่ยสับสนกังวลใจมากๆ ไม่แพ้คุณนะ คุณจะเป็นแนวนอนไม่หลับ แต่เขาจะเป็นแบบ ขวาดีซ้ายดีพูดไม่พูดอะไรแบบนี้ ทำไม่ทำนะคะ จะมีแบบความตึงเครียดอยู่ในหัวเขาตลอดเวลา แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเป็นพลังงานของความกังวลใจนะ แล้วคุณก็มองออกด้วยนะ ช่วงนี้คุณสังเกตได้ว่าแฟนของคุณเนี่ยดูกังวลใจ ดูมีเรื่องอะไรอยู่ในใจหรือเปล่า ทำไมถึงไม่พูด ทำไมถึงไม่บอกกับคุณตรงๆนะคะ เนี่ย พอแบบคุณดูมีอีโก้นะคะ แล้วคุณก็เห็นเหมือนกันว่าเขามีอีโก้นะคะ แต่จริงๆอ่ะเขาไม่ได้มีอีโก้หรอก แต่เขาขาดความมั่นใจไปแล้วตอนนี้ เขาอยากจะเดินหน้า เขาอยากจะ ทำ อยากจะพูดอะไร เขาแบบไม่กล้านะคะ ไม่กล้าแบบในสิ่งที่เขาอยากจะทำเต็มที่อ่ะขอดูสิ่งที่ชาวราศีเมษจะทำต่อไปค่ะ ขยายความ The Hermit นะคะ และ คู่ของคุณจะทำอะไรต่อไป Strength ค่ะ มาดูสิ่งที่ชาวราศีเมษจะทำต่อไปนะคะ มองว่าชาวราศีเมษเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนแบบ พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง <laughs> ขอนิ่งขอเฉยดีกว่า เพราะรู้สึกว่า มันเหนื่อยแล้วอะกับการที่จะต้องแบบวิ่งวุ่นอยู่คนเดียว คุณอีโก้เยอะ คุณเลือกที่จะเงียบ เพราะคุณรู้สึกว่า พูดเยอะมันทะเลาะกันเปล่าๆ คุณเลือกเฉยเมยค่ะนะคะ ถ้าสิ่ง ที่คุณกำลังประสบอยู่ คุณทั้งสองคนมีปัญหากันแบบนี้จริงๆแล้วมันเคยเกิดขึ้นแล้วนะ คุณจะใช้วิธีการเดิมๆนะคะ ลองนึกดูก็ได้ว่าเมื่อก่อนคุณใช้วิธีการไหนแล้วมัน work สำหรับคุณและเขานะคะ ให้เอากลับมาใช้นะ แต่ว่าแบบต้องมีการ develop นิดนึงนะคะ copy develop ก็คือแบบว่าทำให้ พลังงานทั้งคู่สุดท้ายแล้วอ่ะมันกลับมาดีดังเดิมนะคะ แต่นี่คือไพ่ที่ดีค่ะ Strength คู่ของชาวราศีเมษนะคะ เขารู้ว่าคุณเป็นคนอย่างไร เขารู้ว่าเขาจะต้อง เข้าหาคุณทางไหน จะต้องพูดคุยกับคุณอย่างไร จะต้องปฏิบัติตัวกับคุณอย่างไรนะคะ และเขาจะทำค่ะ เขาจะเรียนรู้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา แล้วเขาจะทำให้มันออกมาดีที่สุด ให้มันแบบว่า กลับมารักกันได้เหมือนเดิมนะคะ นี่คือพลังงานที่ดีมากเลยนะ มาขอไพ่เทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ประจำตัวของคุณองค์พ่อพระพิฆเนศช่วยบอก ชาวราศีเมษหน่อยค่ะว่าควรทำอย่างไรต่อไปกับสถานการณ์ในครั้งนี้ หล่นออกมาจากสำรับเลยนะคะ นั่นคือไพ่ Enlightenment ค่ะ ไพ่อยากให้ชาวราศีเมษเนี่ยเชื่อมต่อกับจิตใจของตัวเองนะคะ เชื่อมต่อกับจิตใจของตัวเอง มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิต แล้วก็กล้าหาญเลือกที่จะทำตามสิ่งที่คุณต้องการ ตามสิ่งที่คุณปักธงไว้นะคะ ไม่ต้องกังวลใจอะไร ขอให้คุณมีจิตใจที่แน่วแน่ เชื่อมต่อกับจิตใจของคุณเองอ่ะ บางคนอาจจะเชื่อมต่อโดยการนั่งสมาธิ โดยการ self talk พูดกับตัวเองในด้านบวกนะคะ แล้วก็บางคนแบบเชื่อมต่อจิตใจของคุณได้ในช่วงเวลาที่คุณ relax เช่นอาบน้ำนะคะ คือถ้าใครแบบว่าเครียดกังวลนอนไม่หลับ อันนี้คุณต้องดึงสภาวะนี้ออกไป คุณต้องจับจุดให้ได้ว่าอะไรที่คุณ ทำแล้วคุณเครียดบ่อยๆ คุณต้อง ออกมาจากวังวนตรงนั้น บางคนเล่นกับสัตว์ เล่นกับลูก เล่นกับหลาน ปลูกต้นไม้นะคะ อันเนี้ยเป็นการเริ่มเชื่อมจิตใจ บางคนสามารถเชื่อมจิตใจได้จากการเล่นโยคะนะคะ บางคนสูงกว่านั้นก็สวดมนต์นั่งสมาธิ ถ้าคุณทำได้แนะนำเลยนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ และนี่คือพลังงานภาพรวมความรักของชาวราศีเมษนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็อย่าลืมพิมพ์มาบอกกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังกับความรักค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์แอดมาได้นะคะ ไปดูที่หน้าเพจนะ สวัสดีค่ะ